ทานน้ำทานท่ากัน
พ่อเมืองนะครับ แล้วก็ พี่น้อง ตำรวจทหารอสพลเรือนทุกท่านนะครับ
ให้ทาง เจ้าหน้าที่
ไปเดินช้อปปิ้งอย่างนี้
ราคาที่ปรับสูงขึ้นหรือลดลงก็มีผลต่อการบริโภคของผู้บริโภคแล้วก็ในเรื่องของการที่จะมีการชดเชย ค่าเขาจะมีมาตรวัดนะครับ โดยเขาจะเก็บไว้ในหลุม
12367 20,000ต้อง
ช่องนี้7,000ครับ
7,000เท่าไหร่
7,400ครับ
7,400
400ลิตรครับ
74เอา เราทำแบบนี้ทุกหลุมนะน้อง ตามสูตร
นะครับ เห็นยังครับ
ถังที่สามคือพรีเมียมก็เหลือ10,000
เวลามาทำข่าวใหม่อีกรอบหนึ่งจะได้เห็นว่าเขาปรับราคาลงแล้วจะได้มีตัวเปรียบ